การทอดลูกชิ้นหมูให้มันกรอบนั้นมันท้าทายความสามารถฉันมากนะทุกคน เพราะว่าของอะไรที่เราไม่เคยทำเนี่ยเพื่อนๆ พอเรามาลองทำดูแล้วมันก็สนุกทุกคน แต่ว่ามันต้องใช้เวลานิดนึงนะเพื่อนๆ ลูกชิ้นหมูทอดให้กรอบนี่ วิธีการทำก็นำน้ำมันลงไปก่อน แล้วก็เทลูกชิ้นลงไปโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขานะทุกคน พอใกล้สุกเราก็ปิดไฟ นำลูกชิ้นออกพักเอาน้ำมันให้เย็น พอน้ำมันเย็นเราก็เปิดไฟอ่อนๆ นำลูกชิ้นลงไปใหม่ ทอดใกล้สุกแล้วก็เอาขึ้น ทำเหมือนเดิมแบบนี้ประมาณ 5-6 ครั้งนะเพื่อนๆ ขั้นตอนสุดท้าย อ๋อ ทุกคนอย่าลืมหาอะไรจิ้มจิ้มจิ้มไปที่ลูกชิ้นทุกลูกเลยนะเพื่อนๆ จ๋า เพื่อความร้อนเขาจะได้ทะลุทะลวง เขาจะได้กรอบนอกแล้วก็นุ่มใน ขั้นตอนสุดท้ายเปิดไฟให้แรงเพื่อนๆ แล้วก็นำตะแกรงของเรากดกดกดลงไป นี่เป็นเคล็ดลับมากๆ จะทำให้ลูกชิ้นเรากรอบนอกนุ่มในอยู่ได้นาน อร่อย ไม่อมน้ำมัน อ่ะ เพื่อนๆ ลองไปทำตามกันดูได้นะทุกคน